มาต่อกันเลยนะคะ ในเรื่องของการนำพลัง leverage หรือพลังทวีนะคะ มาใช้ในธุรกิจเค้กนะคะ ใครขายเค้กขายเบเกอรี่อยู่นะ สามารถนำวิธีการตรงนี้นะคะ ไป adapt ใช้ได้อีกนะ ซึ่งตัวมิลินเองนะคะ ศึกษามาแล้วก็ adapt ใช้เช่นกันนะคะ ไปดูข้อที่สี่นะคะ เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วให้ไปสามข้อนะ มาดูคลิปข้อที่สี่ค่ะ โอ พี อี นะคะ ในเรื่องของ other people experience นะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเลยนะ ถ้าวันนี้นะคะ ใครที่ฟังคลิปมิลินอยู่นะคะ มิลินมาถ่ายทอดในเรื่องของประสบการณ์ตัวเองนะคะ ที่ทำร้านเค้กมานะ แล้วก็นำไป adapt ใช้อย่างไรได้บ้างนะ ทุกคนก็สามารถนำประสบการณ์ของมิลินนะคะ ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะ ทีนี้มันจะสามารถช่วยให้เราย่นเราย่อนะคะ ไม่ต้องลองผิดลองถูกเองนะ อย่างเช่นนะคะ สมมติว่าเออมิลินมาถ่ายทอดมาบอกนะ อย่างคลิปที่แล้วนะคะ ในในในเพจสอนทำเค้กนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของการทำเค้กดึงเงินนะคะทำเค้กดึงเงินเนี่ยคือสิ่งที่เราติดคืออะไร เคยมีปัญหาเรื่องนี้มาก็คือหนึ่งนะคะ ไม้ที่ผูกมันติดขึ้นมาด้วยสองนะคะ กล่องมันหลุดออกมาสามนะคะ ใส่เงินเยอะเกินไปมันแน่นอย่างนี้นะคะ พอเราเอามาแชร์แบบนี้นะคะ คนที่เข้ามาฟังเข้ามาเสพเราอย่างเงี้ย สามารถนำตรงเนี้ยไประมัดระวังก่อนได้เลย ทำอย่างไรมันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ของเรานะคะ ทีนี้มันเป็นการย่นและย่ออย่างที่มิลินบอกไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาลองผิดเองนะ คือเอาแต่ตัวที่ถูกไปใช้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการใช้ other people experience ค่ะ ไปข้อที่ห้าค่ะ โอ พี เอส ค่ะ เรื่องของ other people skill นะคะ ยกตัวอย่างเลยนะคะ ในการ adapt ใช้ มาเข้ากับงานของร้านเค้กนะคะ ก็คือว่าอย่างเช่นมิลินเป็น เค้กสามมิติใช่ไหม เราก็คือสามารถนำ skill นะคะ ในเรื่องของการปั้นได้ ในเรื่องของการที่ ทุกวันนี้ออนไลน์นะคะ ก็คือ skill ในเรื่องของการทำ graphic design skill ในเรื่องของการถ่ายรูปนะคะ หรือว่าการทำวิดีโอตัดต่อคลิปนะ เราก็สามารถใช้ skill คนอื่นมา support งานของเราได้เช่นกันนะคะ ไปที่ข้อที่หกค่ะ โอ พี ดับเบิลยู นะคะ Other People Work นะคะ Other People Work นะคะ ในในทั่วๆไปนะคะ ก็คือถ้าให้นึกภาพออกนะ ก็คือการที่โรงงานเนี้ยเขาทำงานออกมาแล้วนะคะ คนที่ไปสามารถเอาแบรนด์เราไปแปะได้เลยนั่นเองนะ หรือที่เรียกว่า โอ อี เอ็ม นั่นเองนะคะ ทีนี้ว่าแล้วงานเค้กเบเกอรี่อย่างเงี้ยเราจะมาประยุกต์ใช้อย่างไรนะคะ โอ พี ดับเบิลยู ก็สามารถทำได้โดยการที่ถ้าเราเป็นร้านเค้กเราดูซิว่าลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่ม ถ้าเกิดว่าเป็นเค้กวันเกิดที่เป็นไฮไลท์ละ ลูกค้าอยากได้ขนมเพิ่มไหม เราสามารถไปดิวร้านขนมมาได้ไหม เราสามารถไปดิวร้านลูกโป่งมาได้ไหม หรือจะเป็นดอกไม้อย่างนี้ได้ไหม หรือเป็นกล่องเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย ซึ่งเราเอางานคนอื่นนะคะ มาขายให้กับลูกค้าที่เขาไว้ใจเราเรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ก็ทำได้เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นอีกสามไอเดียนะคะ ที่นำมาให้ในการใช้พลังทวีกับร้านเค้กหรือว่า